ดวงชะตาของท่านการงานวันนี้เห็นไหมไพ่พลังบวกจริงๆด้วยนะคะเป็นพลังงานสิงห์นะคะวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ก็สัญลักษณ์ของสิงห์อยู่แล้วคือผู้นำผู้กล้านะคะวันนี้นะคะวันอาทิตย์มีอำนาจวาสนานะคะ มีอำนาจลึกลับศัตรูหมู่มารพ่ายแพ้การงานวันนี้จะได้เป็นผู้นำได้บริวารเพิ่มหรือจะได้รับมอบหมายงานใหญ่ แต่ยังไงงานสำเร็จนะคะคุณจะทำงานด้วยสติปัญญาความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะงานจะสำเร็จมีบริวารเพิ่มหรือวันนี้จะได้มอบหมายงานแต่ยังไงสำเร็จงานมั่นคงตกงานจะได้งานนะคะ มาดูการเงินการเงินคนวันอาทิตย์ก็มั่นคงแล้วนะมีเงินเก็บนะคะสุขสบายนะคะหรือนะคะดวงนารีอุปถัมภ์นะหรือว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องการเงินอยู่นะคะหรือว่าการเงินของคุณมั่นคงนั่นเองวันอาทิตย์วันนี้ปังค่ะมาดูความรักโอ้โหวันนี้วันของวันอาทิตย์จริงๆนะคะเนี่ย ความรักนะคะถ้าโสดก็จะได้เจอคนถูกใจนะคะหรือถ้ามีคนรักอยู่แล้วอาจจะพูดถึงการมั่นการหมายการแต่งงานนะคะหรือนะคะ ความรักมั่นคงนะคะเจอตัวจริงนะคะ มาดูเรื่องโชคลาภโชคลาภยิ่งดีไปใหญ่เลยนะคะ โชคลาภอยู่ในมือคุณแล้วสัตว์เลี้ยงคือสื่อนำโชคนะคะแม่เราหรือคนท้อง หรือเจ้านายเราคือสื่อนำโชคหรือตัวคุณเองมีโชคเลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะ8 3 4แล้วก็59สีมงคลวันนี้สีแดงสีขาวหรือสีเหลืองนะคะวันอาทิตย์ใส่แล้วจะเด่นเป็นสง่าราศีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีผ้าปูที่นอนสีเล็บสีผมหรือสีเสื้อผ้าวันอาทิตย์วันนี้ปังสุดๆทั้งเงินงานและก็รักนะคะเป็นวันดวงดีดวงเปิดนะคะเป็นวันที่มั่นคงของคนวันอาทิตย์จะทำอะไรรีบลงมือทำนะคะวันอาทิตย์นะขอบคุณนะคะสำหรับการพิมพ์นะคะทุกท่านนะคะวันนี้นะคะ ทำบุญเสริมดวงโอนตังให้พ่อขอพรแม่นะคะหรือทำบุญกับสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะเป็นการเติมพลังบุญให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเงินงานรักนะคะราบรื่นทุกสิ่งอย่างอยากทำอะไรรีบลงมือทำนะคะวันนี้เป็นวันดวงดีดวงเปิดของคนวันอาทิตย์ค่ะทุกอย่างนะคะจะประดังประเดเข้ามาพลังงานบวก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 เลยนะคะขอให้โชคดีค่ะเงิน งานเงินรักนะคะ ปังทุกเรื่องนะคะวันนี้ดวงดีดวงเปิดค่ะมาค่ะ